สุภัสรา สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเชิญพี่ก้าวนะคะถ่ายภาพก่อนเลย สวยงามมาก ๆ เลยนะคะ สามารถติดตามชมนะคะ ผลงานของพี่ก้าวสุภัสรานะคะ ได้กับผลงานที่กำลัง on air อยู่นะคะในแอปพลิเคชัน
เก้าเก้าเก้า
WeTV ของเรากันเลยนะคะกับ
เก้าเก้าโอเค
ซีรีส์นะคะเรื่อง Love And here is Friend and Farm from the series Love Design.
เฟ
ความเท่และความหวานละมุนที่ลงตัวแห่งนี้นะคะ
เฟนปาล์มเลิกเฟนปาล์ม
กับเรื่องราวความรักสุดน่ารักและหวานละมุนนะคะ กับรับรักออกแบบ
เฟนเฟน
Love Design นะคะ
เฟนเฟน โอเค
ไปร่วมชมนะคะกับเรื่องราวสุดเข้มข้นค่ะ
ขอบคุณครับ
ของเฟรนด์และปาล์มนะคะ ผ่านทางรับรักออกแบบได้เลยนะคะ บอกเลยว่าเรื่องราวของเรากำลังเข้มข้นมาก ๆ เลย ก็คือกันเนอร์จาก Headliner Thailand นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะอาหวงและแพมกำลังถ่ายภาพอยู่บนหน้า backdrop นะคะ ท่านใดนะคะที่รอติดตามผลงานนะคะของอาหวงและแพมนะคะ ก็สามารถนะคะติดตามผลงานของน้องๆทั้งสองคนนะคะ
เอาของแพมครับ
ได้ผ่านทาง WeTV เลยค่ะ เดี๋ยวขอเชิญอาหวงและแพมนะคะ Girls Love Series Love Senior. Please say hello to the lead actors and actress Anda and Lukel. อันดาและลูกแก้วนะคะ
อันดาลูกแก้วลูก
ได้เดินทางมาให้แฟนๆทุกคนได้หายคิดถึงนะคะหากแฟนๆท่านใดนะคะ
โอเคอันดาลูกแก้วครับกล้องนี้ครับ
คิดถึงกับซีรีส์นะคะเรื่อง Love Senior กับ
กล้องนี้
นุ่นและแพรวาจากพี่วาคารักหนูได้ไหมนะคะ
ทำไมไม่มีตากล้องแยกวะ
นะคะได้ผ่านทาง WeTV เลยนะคะ จะเป็นผลงานอะไรนั้น เดี๋ยวรอติดตามนะคะกันได้ภายในงาน WeTV Always More นะคะของเราในวันนี้เลยนะคะว่ารอบนี้มิงมิงและไอรีนนำผลงานพิเศษอะไรนะมาฝากแฟนๆของเรากันนะคะสำหรับพงส้มตรงนี้ขออุบไว้ก่อนนะคะ แต่บอกเลยว่าวันนี้นะคะ
โอเค ขอบคุณครับ
และลำดับถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญนะทุกท่านนะคะ And in WeTV's Always More 2026.
สองสาวลู ก สองสาวลูก โอเค ตรงนั้นก็ได้ครับ ตรงนั้นก็ได้ครับ โอเคหนึ่งสองขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่นะคะ การเดินพรมส้มค่ะ และในลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ พี่ปั้นและพี่พริมสู่พรมส้มของเรากันเลยค่ะ
ปันทีม
พบกับผลงานนะคะ
สองสาวลูก ตรงนั้นตรงนั้นก็ได้ครับ
ในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งปั้นและพรีมมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมเดินพรมส้มของเราในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ และในลำดับถัดไปค่ะ พบกับนะคะ นักแสดงนะคะ GL สุดปัง Can't get enough for their chemistries.
กล้องนี้ครับกล้องนี้
Will they have another history coming up? You have to stay tuned, and you can tell you they have, and we can tell you that they're gonna have a very special surprise for you today that will melt your heart for sure. และนี่นะคะก็คือ Enjoy June ค่ะ ถ้าใครนะคะคิดถึงนะคะ คุณรินนะคะ แล้วก็คุณเขมนะคะ จากรินไม่มีวันรักนะคะ
ไอจอจูนครับ
ก็สามารถย้อนกลับไปดูความประทับใจนะคะของรินไม่มีวันรักนะคะ ได้ผ่านทาง WeTV Always More กันเลยค่ะ
กล้องนี้ครับ ไอจอจูนลูกกล้องนี้ครับ
และในลำดับกับพี่มอสนะคะ และพี่เต๋าค่ะ สวัสดีค่ะพี่มอส สวัสดีค่ะพี่เต๋าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราถ่ายภาพนะคะ ร่วมกับทีม WeTV ของเรากันได้เลย ที่บริเวณหน้า backdrop กันได้เลยค่ะ พี่มอสและพี่เต๋านะคะจะมาสร้างนะคะความประทับใจนะคะให้กับซีรีส์เรื่องใหม่นะคะ ที่กำลังจะ on air นะคะผ่านทาง WeTV นะคะในปี 2026 นั่นเองนะคะ มาชมความประทับใจนะคะและความพิเศษนะคะ สุดยิ่งใหญ่อลังการนี้ได้นะคะผ่านทาง
โอเคสองสาวสองสาว
WeTV นะคะในปี 2026 กันเลยค่ะ And this is พี่มอส